อายุไม่ใช่อุปสรรค อยากบอกคุณว่ารัก รักคุณตลอดไป ถึงแม้วัยคุณจะเป็นผู้ใหญ่ แต่ความต่างวัยนั้นไม่สำคัญ
นี่
คลิปข้างต้นนี้เป็นคลิปเก่าที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อทั้งคู่นั้นเคยคบหาเริ่มดูใจกันในช่วงแรกของชีวิตคู่ และเป็นบทสัมภาษณ์ที่แอดได้นำมาให้ทุกท่านนั้นได้ย้อนกลับไปในวันแรกๆของชีวิตคู่ของคนทั้งคู่นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาคุณปูกนกวรรณถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าทิ้งคนป่วย หลังจากที่เธอหายไปไม่ได้อยู่เคียงข้างดูแลเด๋อดอกสะเดา สามีคู่ทุกข์คู่ยาก ในยามที่เขาเจ็บป่วย คุณปูก็ได้ให้สัมภาษณ์บอกรายละเอียดเกี่ยวกับการตัดสินใจแยกทางกับคุณเด๋อเอาไว้หลายหลายๆช่องทาง แอดจึงนำเสนอเกี่ยวกับความรักเมื่อครั้งอดีต ที่ครองคู่กันมาเป็นระยะเวลาเกือบ สามสิบ ปี และมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันหนึ่งคนนะคะ ก็คือน้องปลาย เป็นเทปคำสัมภาษณ์ของคุณวิทยวัฒน์ในรายการสี่ทุ่มคลาสสิก ที่ทั้งคู่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ช่วงเวลาที่เริ่มคบกันไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องราวดราม่าหลังจากที่คุณปูได้ออกมาให้สัมภาษณ์เชื่อว่าทุกคนได้ติดตามกันมาบ้างแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอดหนิงคนชนข่าว เพื่อเป็นพลังใจให้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ออกมาให้ได้ติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอในอดีตของคนทั้งคู่ได้เลยค่ะ คลิปนี้แอดต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วพี่เด๋อทำไมชอบปูตรงไหนถามจริงๆกลัวปากที่ว่าเนี่ยชอบ
เออ
ไม่ครับ
อ่า
ปูตรงไหนโผงผางอะไรยังไม่ว่าเลย
อ่า
ผมชอบที่ว่าที่เป็นเขาอะครับ ที่เป็นตัวเขาเนี่ย ที่เป็นปูเนี่ยที่ชอบ
ก็คือความจัดจัดจัดอะไรเงี้ยนะ
ทุกอย่างนะครับครับ
ทำไมนะฮะ
อยากลองของแปลกเหรอ
<laughs> แปลกพิสดารชอบ
ปกไม่ใช่ปกติเขาจะเจอแต่คนเรียบร้อยไงฮะ มาเจอโผงผางมาเจออะไรอย่างเงี้ยฮะ
เขาชอบที่ชอบเพราะความที่ว่าเป็นตัวเขาเองเนี่ย เป็นตัวเขาเนี่ยนะฮะที่ชอบเพราะจะให้อธิบายว่าชอบตรงไหนส่วนไหนอะไรมันอธิบายไม่ถูก
ชอบทั้งหมดเลย
เป็นตัวเขานี่แหละ เป็นตัวปูก็เอ้ยผมพูดอะไรมาก
<laughs> เคยทานข้าวสองต่อสองบ่อยไหมฮะก่อนหน้านี้ตอนที่จีบจีบกัน
ไม่เคยไปเลย
ไม่เคยไปเลยนะฮะ
ไม่เคยไปเลย
ไม่เคยไปทานข้าว
เคย
ยังไม่มีโอกาส
เคยไปครั้งเดียวค่ะสองต่อสอง
อ่าที่ไหนฮะ
ไปแมคโครค่ะ
ไม่ได้แม่สองสองคนสองคน
จริงๆค่ะ แล้วพี่เขาขำมากพี่เขาบอกว่าเหมือนลูกพาพ่อมาเที่ยว
เหรอ
เออ
เห็นบอกเคยวัดใจเห็นบอกเคยวัดใจพี่เด๋อจริงไหม
<laughs> พี่เขามารับไปถ่ายละครพี่เด่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ผมก็แบบอ่อยสุดฤทธิ์เลยว่า อะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ไม่มีเลยพี่ก็ขับรถอย่างเดียวเลย
เออว่าตอนนั้นผมจับพวงมาลัยถ้าไม่ได้จับพวงมาลัยก็ไม่แน่เหมือนกันนะ
พี่เด๋อรู้ไหมว่าตอนนั้นเขาวัดใจเราอยู่ว่าเออเป็นคนที่มาเพื่อที่จะหลอกเราหรือเปล่า
ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นแหละครับ
อืม
ก็แล้วแต่เขาเขาจะทำท่ายังไงจะยังไงผมก็ไม่นึกว่าเขาจะเป็นการวัดใจผมนะผมก็ทำหน้าที่เป็นสารถีอย่างดีแหละครับขับรถให้เขา
มีคนเขาบอกว่าปูจะจะหลอกพี่เด๋อในเชิงทรัพย์สมบัติมีไหมฮะ
มีค่ะมีคนมีคนพูดเยอะมาก
เออเขาพูดว่ายังไง
เยอะมาก เขาพูดว่าเออคู่นี้จะจะไปด้วยกันยืดเหรอดูดูแล้วเหมือนกับปูไปหลอกพี่เขา นะคะปูก็ย้อนถามไปว่าปูจะหลอกเพื่ออะไร
เออ อืม
ปูมีทุกอย่างครบแล้วบ้านปูก็มีรถปูก็มีเงินปูก็มีปูมีครบแล้ว
อืม
ปูก็ไม่รู้จะหลอกหลอกไปทำไม
ก็หลอกมาช่วยกันใช้หนี้ไง
<laughs> แต่ ไปกันอย่างนี้นะฮะทั้งคู่นี้มีอายุมากแล้วก็ตามแต่ว่าเป็นเป็นเป็นคู่ที่กุ๊กกิ๊กกันพอสมควรนะฮะเราไปดูภาพ วี ดี อาร์ ที่บ้านของบ้านคุณปูก่อนดีกว่านะฮะบ้านคุณปูดูซิว่าทั้งคู่ที่มีความกุ๊กกิ๊กแบบที่วัยรุ่นวัยรุ่นเขาเป็นกันในระดับไหนหรือเปล่าเออเชิญชมครับพากไปด้วยนะฮะช่วยพากหน่อยนะคุณปูนี่บ้านคุณปู
บ้านปูค่ะ
นี่นะครับเออเป็นทาวน์เฮาส์ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
ทาวน์เฮาส์สามชั้นนะครับสวยงามทีเดียวเอ่อจากข้างหน้าฮะศาลพระภูมิอยู่ขวามือเดินเข้าไปโอ้โหนี่ชัดเลยนะ
อันนี้ ทุเรียนค่ะ
สีทุเรียน
รกมาก
<laughs> ก็เข้าไป
นี่ชั้นสอง
นี่ชั้นสองแล้ว
แล้วมารู้ได้ไงยะบ้านฉัน
ก็ ก็ผมถามไอ้ถามไอ้คนเอาต้นไม้ไปไว้อะ
นี่ห้องนอนปู
<laughs> นี่ห้องนอนนะฮะ ตา แล้วก็เข้าไปดูที่หัวเตียงแอนแอนนี่
ที่นอนปูค่ะ
เออก็น่ารักเนี่ย
แล้วไหนหมาปูไปไหน
พี่เด๋อบอกว่าเหมือน นางเอกลิเกกับโต้โผค่ะ
กับเตาโบ
กับโต้โผลิเก
ในขณะที่พี่เด๋อวัยขนาดนี้นะฮะความรักไม่ทราบนะฮะครอบงำซะจนกุ๊กกิ๊กเหมือนกันนะฮะ
อย่าเอ่ยไวมาก
ดู
จริงเหรอจริงเหรอ
ดูรถหน่อยดูรถไปดูรถพี่เด๋อครับพี่เด๋อมีรถอยู่กี่คันเอ่ย
คันเดียวเหรอครับ
คันเดียวเห็นบอกหายไปคันหนึ่งนะฮะ
เอ้ไอ้เสมมันเข้าใจนะ
นี่เข้าไปดูรถพี่เด๋อพี่เด๋อมีเสื้อแขวนอยู่ตัวสองตัวนี่
ไอ้เสมเดี๋ยวตาย
เราแอบเห็น
แม่
ขนาดที่ว่าต้องติดไว้เลยนะฮะ
ครับกันง่วงครับ
อ๋อพอง่วงแล้วพอดูแล้วรู้สึกไงฮะ
ขับรถเนี่ยก็มันก็ ตกใจครับ
ไม่ใช่สดชื่นนะ
ฮะไม่ได้สดชื่นนะทำให้หายง่วงขับรถต่อได้ไง
คิดว่าจะแต่งงานกันไหมฮะ
ไม่ไม่ปูไม่คิดอะค่ะ
ผมว่าแต่งใจให้มันรักมั่นคงดีกว่าแต่งงานเนี่ยอีกหกสิบปีแต่งก็ไม่แปลกเพราะเราเป็นนักแสดง
อ๋อ
แต่ปูว่าจริงๆแล้วการแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่การที่บ่งบอกว่าผู้ชายคนนี้รักเราจริง
อื
ความเสมอต้นเสมอปลายความดีของเขาต่างหาก คือแสดงออกให้เรารู้ว่าเขารักเราจริงมากกว่า และที่สำคัญที่ชอบพี่เขาคือเขามีคุณสมบัติตรงกับที่ปูตั้งเอาไว้ คุณสมบัติก็คือว่าห้าดอเด็ก ก็คือหนึ่งว่าจะต้องใจดี
คือ อ๋อ
คิดดีทำดี พูดดี และที่สำคัญต้องเป็นเด๋อดอกสะเดา
นี่
เออข้างบ้านอย่ายุ่ง
เนื่องในวาระวันแห่งความรักวันนี้เห็นบอกคุณปูมีอะไรที่จะ
คนข้างบ้าน
มอบให้ไหม
ก็วาเลนไทน์ปูก็ไม่รู้ว่าพี่เขาอยากได้อะไรนะคะ ก็เลย เอ่อเขียนกลอนแต่งกลอนให้แล้วกัน
นี่
กลอนให้แล้วกัน
แล้วมีหรือเปล่าอยู่ไหน
มีการ์ดมีการ์ดอยู่ด้วยนี่นั่งทับไว้ตั้งนานอาจจะบี้แบนไปหน่อยนะคะ
อ่าอยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว อุ่นหน่อย <laughs> อาจจะอุ่นหน่อย
ปูอ่านให้ฟังไหมคะ
แต่งเองเหรอ
แต่งเองแต่งเอง
แต่
อายุไม่ใช่อุปสรรค อยากบอกคุณว่ารัก รักคุณตลอดไป ถึงแม้วัยคุณ จะเป็นผู้ใหญ่ แต่ความต่างวัย นั้นไม่สำคัญ
นี่ น่ารักมาก
แม่เยี่ยมมาก
ใช่ไหม
สัมผัสในสัมผัสนอกมีครบ
วัน สัมบัติในสัมบัตินอกนี่ครับวันนี้พี่เด๋อก็มีอะไรที่จะมอบให้กับคุณปูด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะพี่เด๋อ
นั่นแหละสิผมมีอะไรอ่ะ
มีครับ
นี่นะครับ ลองจับดู
โอ้โหหนามตามมาเนี่ย
เป็นกุหลาบเป็นกุหลาบที่ทำด้วยเหล็ก
ดอกไม้เนี่ยนะฮะหลังจากที่ไล่ประวัติกันแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่ตอนไหนตอนคุณปูนี่เห็นบอกว่าเริ่มต้นด้วยเพจตามที่อ่านข่าวนั่นหนังสือพิมพ์นะฮะ
ค่ะ
จริงเหรอพี่เด๋อเป็นคนที่แบบตั้งอกตั้งใจเพจเข้าไปบอกเพจวันละกี่ครั้งนะคุณปู
เออไม่ไม่แน่นอนค่ะคงแล้วแต่อารมณ์ของพี่เขาอะค่ะแต่คือว่าได้ทุกวัน
ทุกวัน
ปูไม่รู้ปูคิดว่าเขาส่งผิด
นั่นน่ะ
<laughs> เพราะปูไปพูดกับเพื่อนว่าดีใจจังเลยมีคนแอบชอบฉันเพื่อนบอกว่าอย่าหลงตัวเองให้มากนักเขาอาจส่งผิดก็ได้
เออ นี่ อ๋อ
ซึ่งความเข้าใจปูก็คิดว่าส่งส่งผิดส่งผิดมาตลอด
เป็นอยู่นานเท่าไหร่ฮะที่ส่งเพจเข้ามาทุกวันเนี่ย
ก็ตั้งแต่เลิกกับแฟนนะคะก็ได้มาตลอด
กี่วัน กี่เดือน
นี่นี่ถ้าเป็นรายการอื่นผมอายตายเลยเนี่ย
มีเพจ ขอคุณปูว่าคุณปูในช่วงประมาณเป็นร้อยร้อยร้อยอันหรือเปล่า ตกใจคิดว่าจะมาแย่งของผม ในช่วงนี้เป็นร้อยร้อยอันหรือเปล่าร้อยร้อยครั้งเหรอ
ค่ะเก็บเก็บไว้ไม่ได้อะค่ะถ้าเก็บไว้มันความจำเต็มค่ะ
มันเต็ม
มันเต็ม
นอนซะนะขอให้ หลับฝันดีคิดถึงเท่าเดี๋ยวนะฮะคิดถึงเท่าชีวิต
เดี๋ยวก่อนนะคะดิฉันขอตบยุงก่อนนะคะรู้สึกว่า น้ำเน่าจังเลย
ขอให้หลับฝันดีคิดถึงเท่าชีวิตนี่คือเพียงอันเดียวที่เหลืออยู่ใช่ไหมคุณปูลบหมดแล้วฮะ
ค่ะ
<laughs> ปกติ
ก็ ก็คนจริงใจจะไปมีเวลาแต่งคำมาได้ยังไงคุณก็ไม่ ป้าเมาไปทำงาน
<laughs> ป้าเมาไปทำงานทำไมพี่เด๋อเราไม่เคยทราบเลยพี่เด๋อจะเป็นคนโรแมนติกได้ขนาดนี้นอกจากนี้แล้วเป็นอะไรอีกบ้างคุณปูที่เพจเข้ามาแล้วเป็นคำพูดหวานๆ
อ๋อเป็นหวัดมากครับ
ไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ได้ถามพี่เด๋อจริงหรือเปล่าที่บอกใช้แผนให้เพื่อนรอบข้างเชียร์ด้วย
่
ใช่ไหม
เขาค่ะ
นั่นแหละนะฮะเชียร์ให้คุณปูเล่าดีกว่าเดี๋ยวไม่ทราบเดี๋ยวแกจะบิดเบือนหรือเปล่า
ใช่ใช่เพราะว่า ตอนตอนแรกปูไม่รู้ค่ะแล้วเสร็จแล้วพี่เด่นพี่เด่นดอกประดู่เงี้ยปูไปถ่ายรายการเขาแล้วก็พี่ตืออะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าพี่เด๋อเขาชอบปูนะอะไรอย่างเงี้ยปู
อ่า อืม
อุ้ยไม่ชอบเลยฉันยะอะไรปูก็ปูก็ยังไม่รู้เรื่องปูก็คิดว่าเป็นเล่นๆไปจนกระทั่งแบบพี่เขาก็ไปบอกคนนู้นคนนี้ว่าให้ช่วยเชียร์เขาหน่อยให้อะไรเขาหน่อยแต่เขาไม่เคยมาพูดกับปูเลยอ่ะ
เนี่ย เออ
ถ้าผมไม่บอกตัวเขาถ้าเกิดเขาไม่ชอบขึ้นมาผมไม่หน้าแตกเหรอ แล้วเขาแหมก็รู้ว่าเสียงเขาแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ปากก็มาขนาดนี้นะในที่สุดก็เห็นบอกว่าเออ เป็นความจริงว่าที่พ่อขนาดคุณพ่อนี่มาเข้าฝันหลังจากที่ตกลงปรงใจอะไรกันแล้วเนี่ย
ก็ก็เป็นเป็นเรื่องเรื่องที่แปลกแล้วก็พิสูจน์ไม่ได้นะคะอย่างเช่นว่าปูเนี่ยจะเหมือนกับสื่อสื่อสารกับพ่อได้ปูปูคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปูห้อยกระดูกพ่ออยู่แล้วทุกคนเนี่ย
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อนี่กระดูกของคุณพ่อ
กระดูกพ่อค่ะ
เป็นผงเป็นผงผงอยู่เอออายุห่างกันเท่าไหร่ถ้าจะถาม
เอ๊ะไม่ชอบเลย พี่เท่าไหร่แล้วนะพี่สี่สิบหกใช่ไหมสิบห้าปี
ครับ
สิบห้าปีโอ้รอบกว่า
เขาเขารับรับปูเป็นบุตรบุญธรรมได้นะคะ
อ๋อบอกจะจดทะเบียน
ใช่ทุกวันนี้ยุให้พี่เขาเนี่ยไปจดทะเบียนรับปูเป็นบุตรบุญธรรม แต่เขาไม่ยอม
พี่เด๋อเป็นคนที่ไหนพี่พี่เด๋อเป็นคนคนกทมคนต่างจังหวัด
คนกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพ
อยู่แถวยศเสโบเบเนี่ยครับ
อยู่แถวโบเบ้
ครับ
คุณพ่อคุณแม่นะฮะ
คุณพ่อคุณแม่อยู่ฮวงซุยครับ เสียหมดแล้วครับ
ไม่ใช่อ๋อที่มาแล้ว
ถามว่าอยู่ที่ไหน
แต่ว่า สมัยตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่อยู่ที่ไหนก็อยู่แถวโบเบ้คุณพ่อเป็นคนจีนไหม
อ่ามีเชื้อจีนเป็นคนจีนครับ
เอาเลยครับ
ครับ
แซ่อะไรฮะ
แซ่โง่ครับ
แซ่โง่
ครับ
พี่แซ่โง่เหรอ
โอ้
ฮะ
แม่ปูแซ่จิว
โง่จิวฮ่าฮ่า